รถหน่วยงานมาอีกหนึ่งคันพี่กับ Toyota Revo สองจุดสี่ entry ปีสองพันยี่สิบสองพี่ นะรถสวยโครงสร้างเกรด A แบบนี้มีให้พี่ได้ชุดคันนี้จะได้เป็นในส่วนของช่วงล่าง Super Flex Suspension มาให้ด้วยนะพี่ นะได้คาริบอยครบๆเลยพี่ใครหารถใช้งานเนี่ยส่งคนคนก็ได้คนของก็ดี ผมแนะนำคันนี้เลยพี่เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับเซลล์มินทอโต้ยแล้วนะ วันนี้ผมมากับรถกระบะ รุ่นยอดฮิตรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ entry ปี สองพันยี่สิบสองพี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะได้ในส่วนของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาให้ไฟ daytime ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในโคมแบบนี้เลย หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะ ได้ช่วงล่างเป็น Super Flex Suspension และยังได้คาริบอยมาให้ด้วยพี่ นะหากใครสนใจนะครับผมนะ ก่อนอื่นเลย ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเอามาชมรายละเอียดตัวรถดีกว่าพี่ อันนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ กับตัว Entry ปี ยี่สิบสอง นะ ก็เหมือนตรงไม่ได้เช่นมาใหม่พี่เหมือนไม่ได้เช่นขึ้นมาใหม่ น่าจะได้ออปชันที่เยอะกว่าเดิม นะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบใหม่เลยเป็นแบบแปดเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลย แล้วในส่วนไฟ daytime ก็มีให้แบบนี้พี่ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวเขี้ยวหมูป่าสวยเลยพี่ กระจังหน้าสีดำแบบ piano black นะครับผมนะแล้วกับคิ้วโครเมียม สวยมากคันนี้นะ ผมต้องบอกเลยว่าสวยมากและตัวช่องระบายอากาศนะ กว้างใหญ่มากนะ เพราะว่า ขึ้นเหนือล่องใต้นี่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอนพี่ ขึ้นเหนือล่องใต้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอน มาตอนที่ด้านข้างเลยพี่ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กสีเทาดำนะครับ ได้ล้อแม็กสีเทาดำนี่ยางดันลอบแบบนี้เลย นะแล้วพี่ดูซุ้มด้านใน ซุ้มใสๆแบบนี้เลยพี่นะ แล้วดูห้องพลงพลาสติกนะครับผมนะ เดิมๆโรงงานเลยพี่ เดิมๆโรงงานเลย ยังไง นี่ ดูโช้คเชิร์กนี่ดำปีเลยนะครับผมนะใครหาอยู่รีบเลยนะคันนี้นะกระจกมองข้ามครับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้ามมาให้กระจกมองข้ามแบบโครเมียมด้วย โลโก้ Hilux มีให้แจ่มๆเลย ที่เปิดประตูแบบโครเมียมบันได ชายล่างฝั่งซ้ายนี่พี่ดู โอ้โหเป็นไง เนียนกริบไม่มีแตกไม่มีหักนะพี่ไม่มีแตกไม่มีหัก ส่วน ด้านในนะครับผมนะคุมโทนด้วยกับสีดำพี่คอนโทนสีดำแบบนี้เลย นะเบาะผ้าหน้าหลัง เบาะผ้าหน้าหลังพี่นะ นี่เลยไอ้บงไอ้แบงค์มีให้ครบๆเลยพี่นะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกัน นะรถไฟฟ้าโครงสร้างเกรดเอพี่รถไฟฟ้าโครงสร้างเกรดเอที่เราคัดสรรมาให้ ที่เราคัดสรรมาให้นะแล้วดูประตูประตูนะครับ ไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงาน นะไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงานเลยนะเห็นไหมดำปึ๊ดเลย แล้วตรงที่พักแขนตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบผ้า นะที่พักแขนตรงนี้จะเป็นแบบผ้าแบบนี้เลยพี่นะแล้วไปดู ประตูนะ ไม่โดนเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวมาให้แบบนี้เลยพี่ ความเดิมของรถคันนี้นะเดิมมากๆพี่ดูเม็ดอาร์คเนี่ย เดิมมากๆนะครับผมนะแล้วดูตรงประตูนะครับผมนะ น็อตไม่มีขยับพี่น็อตโรงงานเลยพี่ น็อตโรงงานแบบนี้ไปเลยพี่นะเอาไปใช้กัน เอารถดีๆรถสวยไปใช้กันพี่นะ มาต่อกันที่ด้านหลังกัน ห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้าง นี่พี่ดูเบาะทรงดีๆหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลย นะพี่ออกไปพี่ใช้งานได้ยาวเลย นะแล้วที่พักคงพักแขนที่วางแก้วน้ำมีให้แบบนี้เลยนะพี่ นะใครหารถใช้งานอเนกประสงค์นะขนคนก็ได้ขนของก็ดีต้องกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงคันนี้เลยพี่ ได้คาริบงคาริบอยมาให้ครบๆเลยนะแล้วดูนี่มีที่เกี่ยวของให้เบาะผ้าแบบนี้ดูฝ้าเฟอร์นี่ใหม่ๆแบบนี้ไปเลยนะ ฝ้าเฟอร์นี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะฟิล์มนี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยเนี่ยฟิล์มมันเป็นอย่างนี้เลย ฟิล์มเสียเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยมาหาผมนะผมเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ นะแล้วก็ไม่ตรงเป็นอาร์นี่โหเนี่ยความเดิมล็อกเด็กใช้งานได้ปกตินะพี่ล็อกเด็กใช้งานได้ปกติขึ้นลงสะดวกนะสามารถจับ ขึ้นลงได้เลย แล้วก็ นี่เลยเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่รถเดิมๆของสร้างเกรดเอที่เราคัดสรรมาให้นะพี่ นะแล้วก็มาชมในส่วนของซุ้มล้อหลังด้านซ้ายกันบ้าง ที่เห็นไหมครับทรงกระซีนี่ดำเมี่ยงแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ซุ้มใสๆพี่ นะประตูพลาสติกไม่มีรอยแตกหักเลย นะประตูพลาสติกไม่มีรอยแตกหักเลยยางกันโคลนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคันนี้ได้เป็นในส่วนของดิสหน้าและดำหลังนะ ดิสหน้าและดำหลังแบบนี้เลย อ่ะ ดูเหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลยพี่ เหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้ไปเลยคันนี้จะได้เป็นช่วงล่างของตัว Superflex Suspension นะพี่นี่ จะได้ช่วงล่างเป็นของ Superflex Suspension แบบนี้เลย นะใครได้ไปนี่บอกเลยว่าผมลองขับดูแล้วนะความต่างนะพี่ กับรถยกสูงที่ไม่ใช่ช่วงล่างของ Superflex นะ อ่าตัวเราเนี่ยมันจะโยกมากกว่า ตัวเราเนี่ยมันจะโยกมากกว่านะที่ช่วงล่างนี่ไม่ได้ตัว Superflex นะพี่แต่ถ้าเป็นช่วงล่างในส่วนของตัว Superflex เนี่ย ตัวเราจะไม่โยกเยกนะเวลาขึ้นลูกหน้าหรือตกหลุมนะพี่มันจะนุ่มนวลกว่าเดิม มันจะนุ่มนวลกว่าเดิมพี่มันจะ soft กว่าเดิม นะแล้วก็กันชนหลังนะครับผมนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจากโรงงานด้วยนะที่เปิดประตูเปิดฝาท้ายด้านหลังนี่ก็เป็นแบบโครเมียมเลย นะเรามาชมในส่วนของตัวช่วงล่างกันบ้าง พี่ดู นี่ไง เผาคงเผาขับลำเมี่ยงเลยนะครับผมนะยางอะไหล่มีให้แบบนี้เลยพี่ นะไม่มีสนงสนิมก็กินเลยนะนี่คาริบอยนี่เปิดใช้งานได้ปกตินะพี่นี่โช้ค โช้คประตูหลังคาริบอยมีให้แบบนี้เลย นะแล้วเรามาดูในส่วนของตัว ด้านในกระบะกันบ้าง นี่เลยพี่ใหม่ไหม รับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักนะพี่ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักพี่ พี่ดูเม็ดองเม็ดอาร์ตรงนี้ เป็นไงครับนะ น็อตหัวน็อตเดิมโรงงานพี่ช็อคแต้มสีจากโรงงานมีอยู่แล้วก็ตรงนี้ ไม่มีบุบเลยนะเพราะว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักเลยนะพี่ ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักเลยนี่ดู แล้วความเดิมนะพี่นะเม็ดองเม็ดอาร์น็อตหัวน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่ นะหัวน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวมาต่อ ฝั่งขวากันมั้ง นะคันนี้จะได้เป็นไฟ เขาเรียกเลขสามนะเขาเรียกเลขสามเป็นไฟ daytime ด้วย นะไฟท้ายเป็น daytime แบบนี้เลยพี่ นะแล้วก็นี่เป็นไง พี่ดูไอตัวคาริบอยนะ สีไม่มีร่อนเลยนะพี่นะสีไม่มีร่อนเลยนะสีเดียวกับตัวรถด้วย สีเดียวกับตัวรถด้วยนะพี่คันนี้ นะเดี๋ยวเรามาชมล้อแม็กด้านหลังกันต่อขวาไม่ไงไม่มีร่องรอยการขูดฟุตบาทเลยนะพี่ ไม่มีร่องรอยการขูดฟุตบาทเลยนะท่อเธอใหม่กิ้งเลยนี่คันตรงคัสซีดำเมี่ยงเลย นี่เลขตัวถังมีให้แบบนี้เลยพี่นะ มาพอร้านเราแล้วกันไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างนะพี่ เดี๋ยวมาชมในส่วนของที่นั่งด้านหลังขวามั่ง นี่พี่ นะเป็นไงดูประตูประตูใหม่กิ้งเลยนะ เบาะเบอร์นี่ใหม่มากนะพี่นะดูฝ้าเบอร์นี่โอ้โหแล้วดูแม่นงแม่นากันบ้าง นี่พี่เป็นไง โอ้โหโคตรแจ่มผมบอกงี้ว่าโคตรแจ่มนะพี่นะ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าโคตรแจ่มเลยนะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัว คนขับดีกว่า นี่พี่ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะพี่เซ็นทรัลล็อกมีให้ นะพวงมาลัย multi ซ้ายขวานะพี่พวงมาลัย multi ซ้ายขวากดเข้าออกได้ด้วย นี่เลขไมล์ที่หนึ่งแสนสองหมื่นโล นะหน้าจอ touch screen นะแอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้แบบข้างใดมีระบบ eco mode power mode ให้ด้วยนะ เบรกมือเบรกมือที่พักคงพักแขนนะครับผมนะแล้วก็สามารถ นี่เก็บสัมภาระได้ด้วยนะสามารถเก็บสัมภาระได้ด้วยแต่ผมไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะเดี๋ยวมาดูนี่เลยโครงสร้างนี้ นี่ทำให้รู้เลยนะว่ารถคันนี้นะไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างพี่ได้รถโครงสร้างเกรดเอไปใช้แน่นอน พี่ได้รถโครงสร้างเกรดเอไปใช้แน่นอนพี่ มาต่อ นี่ไปดูล้อมองล้อมันนี่ไง ไม่มีร่องรอยการขูดฟุตบาทเลยนะพี่แล้วดูซุ้มด้านในเนี่ยโอ้โหเดิมๆโรงงานพี่ เดิมๆโรงงานมีให้แบบนี้เลยพี่นะสนงสนิมไม่มีเกาะกิน สนงสนิมไม่มีเกาะกินนี่ดูบันไดชายล่างขวาไม่มีแตกหักหรือแตกร้าวเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมในตัวห้องเครื่องกันดีกว่าพี่นี่เลยครับ พี่ดูห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยพี่ไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะ ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะ นี่ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้พี่ดูว่าลมแวลมเบรกแล้วนะน้ำยาเบรกแล้วดู อ่าน้ำยาหล่อเย็นนะพี่โอ้โหชมพูปิ๊งๆแบบนี้เลยแล้วที่ผมบอกว่าโครงสร้างมันเดิมพี่ดูฝากระโปรง ฝากระโปรงนะไม่เคยแกะพี่น็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยแผ่นกันความร้อนมีให้ นะกาบขวาก็ไม่เคยแกะพี่ดู นะอันนี้ แล้วดูน้ำคัดคานนงคันหน้าไม่เคยแกะไม่มีดุ้งด้วยนะ ไม่มีดุ้งเลยนะครับผมนะเห็นไหมว่า รถสวยๆโครงสร้างเดิมที่เราคัดสรรมาให้นะ ที่เราคัดสรรมาให้พี่ดูนะ เป็นไงครับ นะเพจเรียบๆเพจไม่ยับนะเพจเรียบๆเพจไม่ยับ นะนี่หัวน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่ นะใครหาอยู่รีบเลยนะครับผมนะ อ่าแต่ผมปิดฝาโปรงอ่ะเป็นไงกันบ้างครับกับ Toyota Revo สองจุดสี่ entry ปี ยี่สิบสองคันนี้พี่ ได้สี่ประตูเกียร์ออโต้ได้คาริบอยครบช่วงล่าง Super Flex Suspension ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ นะผมให้ในราคานี้เลยพี่หกสองเก้าผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งพัน พี่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเลยพี่ นะผมรับจากไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะพี่ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านผมบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะพี่ หากสนใจนะพี่โทรเบอร์ได้เลยศูนย์แปดหก สามสี่เจ็ดห้าสามสี่หนึ่ง ผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ